เงินเดือนแค่ 30,000 ก็เป็นเจ้าของมินิได้แล้วนะครับ ผ่อนเพียงแค่วันละ 500 บาท ลูกค้าที่เครดิตดี ฟรีดาวน์ไปเลยนะครับ ฟรีประกันภัยชั้น 1 และฟรี warranty ให้อีก 1 ปีหรือ 35,000 กิโล รับกันไปแบบจุกๆเลยนะครับ สวัสดีครับ มาพบกับตั้มทีเจนะครับ วันนี้มีมินิคูเปอร์คันที่แมนมานำเสนอรถปี 2019 ราคาพิเศษเลยนะครับ 799,000 บาทเท่านั้นสำหรับลูกค้าที่เครดิตดี ฟรีดาวน์ไปเลยนะครับ ผ่อนอยู่ที่เริ่มต้น 15,000 บาทเท่านั้นสำหรับลูกค้าสนใจนะครับ ผมมีแคมเปญพิเศษด้วยนั่นคือฟรีค่าดำเนินการจัดโอน ฟรีประกันภัยชั้น 1 และฟรี warranty ให้อีก 1 ปีหรือ 35,000 กิโล รับกันไปแบบจุกๆเลยนะครับสำหรับรายละเอียดรถคันนี้นะครับ รถคันนี้จะเป็น Countryman Cooper S นะครับ เป็นเครื่องเทอร์โบ ตัวนี้จะเป็น high trim เบาะปรับไฟฟ้า ฝาท้ายไฟฟ้า มีจอ Head Up Display นะครับ Full Option ที่สุดแล้ว ที่สำคัญตัวนี้จะเป็นล้อแม็กขอบ 19 จุดขายคันนี้รถคืออะไร คือปกติรถเนี่ย โดยส่วนใหญ่ที่เราจะเห็นจะเป็นสีแดงหลังคาดำแต่รถคันนี้หาน้อยมากเลย จะเป็นสีแดงหลังคาขาวนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นลายธงชาติทรงอังกฤษเลย คือแบบโคตรเท่อะจะบอกไว้เลยนะครับ อย่างที่ผมบอกมาแล้วนะครับ ซื้อรถคันนี้ไปแล้วการบริการหลังการขายเรามีอะไรบ้างนะครับ warranty เนี่ย1ปีหรือ 35,000 กิโลเนี่ยผมมีให้เลย รถเสียที่ไหนมีปัญหาที่ไหนคุณสามารถเข้าซ่อมศูนย์ทั่วประเทศไทยที่ดีลไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดตรงนี้ในเชิงลึกเราจะมีไว้ให้นะครับ ที่สำคัญลูกค้าเก่า สามารถนำรถมา turn ได้อยากจะเปลี่ยนอยากจะอะไรโดยเฉพาะรถที่ซื้อเราไปแล้วอยากจะเปลี่ยนคันใหม่ ผมมีราคาพิเศษให้แน่นอน สุดท้ายตรงนี้นะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ตามลิงก์ข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็ยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมใจด้วยตั้ม TJ นะครับ TJ Auto Trade อยากจะเฟี้ยวเลี้ยวมาหาพี่แน่นอน